นั่น
กับสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC บัสกุลคนว่ายเช็ดปากให้คนหนึ่งว่า
เหนียวเบิดเลยค่ะ
เหนียวคอไปเลยฮะ
โอ้ยหนาว
กุ้ยหนาวเด้ ลมพัดมาบัดได้สถานเลย พลอยไทยเอ้ย
สบายดีเด้อ
พลอยไทย
หนาวมื้อนี้
พลอยไทยใส่หมวกงามครั้งแรก สั่งมาแต่พร้อมกันกับมิวกี้ มิวกี้ใส่จนเก่า ไปใช้หาก็ได้ใส่ได้พี่น้อง
อุ้ยหนาวหนาว
หนาวพี่น้องเอ้ย
วอมสบายดีเด้อจ้าป้าลุง
พลอยชัย
บ้านป้าลุงหนาวบ่
หนาวแห้งดีเนาะบ้านเฮา
บ้านพอใช้หนาวหนาว
เดี๋ยวมันหยดเฉยนางไปเลย
หนาวขนาด
หนาวแห้งเลยกลางคืนนอนนะเฮือนหนิแต่เสียงลมอู่
อุ้ยลุกก่อน
พอแล้ว
กระดานให้หนาว
พ่อก็เฮ็ดให้ติดกินกระแลมน้ำพ่อเลยอากาศหนาวๆนี่ นี่แนมเห็นของข่อยอีกเลย
พอแล้วเอา
ตาใส่มุงมุงใส่
พอพอพอ
เฮ็ดให้ติดเฮ็ดหยัง
พอบัดนี้พอเด้อ
พอแล้วอย่าเห็นกินหลายๆเดี๋ยวเป็นหวัดอากาศเย็นๆนี่
พอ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 ล้างปาก
ติดพี่น้องเอ้ย
พอ
พ่อเพิ่นร้องให้เพิ่นเรียกจนแห้งไอฮะ
พอ
นั่น
เอา
นั่นอ๋อเอาย่องมาใกล้ๆ
อย่าหาทำเสร็จปากให้ลูกเลย
เอาใกล้ๆใกล้ๆ
เอาผ้านี้เสร็จ
ให้มันคว้าลงดู
อยากกินพี่น้องเอ้ย
นั่นรถชิเพย้อน
นี่แนมเบิ่งของแม่ พ่อมันได้กิน
พอ
มันละลายไปเลยค่ะ พูดเสื่อให้ลูกนะว่ามันหนาว
ยั่วให้
อย่าหาทำเด้อพ่อกะซื้อมาเลย ลองแตะสลินยาม
อากาศหนาวๆค่ะ
ยามอยากกิน ดีดปึ้งปึ้งๆวันนี้อยากกิน เสร็จปากเอาน้ำลงแน่ผู้ดีดรถนะคะ
พอแล้ว
อยากกินกระแลม
เดี๋ยวไรเป็นวัด
หนาวหนาวๆซื้อกระแลมมาอ้างเจ้าก็ได้ พาเลาะพาเลาะนี่แนมเพชรในมือใคร นี่น้อง
ปะปะปะพอพอรอปะยืนยืน
ได้กินแล้วยาม ติดใจเลย
หนึ่งนะที่เขา
ยัง เจ้าว่าอยากกินนมหมดจากเลยแต่เฮิงเมื่อไรบ่ได้กินนม ฉันเชื่อพร้อม
เดี๋ยวค่อยใส่ก่อน
จะเอ๋ก็คือหนึ่งแคน จักว่าอยากนอนบ่จักนอนแต่เช้าผู้ใดนอนเทื่อเดียวตั้งแต่เช้าๆพู้น
เออ
บ่ค่อยนอนปานใดดอกกลางเว้นกูมื้อ เบิดมื้อมื้อละสองครั้ง
เบิดแล้วโอ้ยสองหางยังเบิดแล้ว
เทื่อที่สองนี่ยังบ่ได้นอนเลยนี่ค่ำอย่าหาทำเด้อบัดนี้
เบิดแล้ว
ให้ใหญ่กว่านี้ก่อนกินได้ก่อน กินได้เองก่อนจั่งให้กิน ยามหนาวๆบ่อยากให้กินปานใดหวานๆเย็นๆ
หาหน่อยนี่หาหน่อย
ได้กินแล้วยามยานะ ยากะทั้งหอมทั้งแซ่บทั้งหวาน
นั่งโต๊ะ
รู้จักแต่แท้ว่ายาอมไว้ในปากแล้วก็คายทิ่ม เบิดเท่านั้นก็บ่อ้าปากงุ้มปากไว้ บ่ยอมกินยาคายทิ่มเหนียวเบิดคอเหนียวเบิดเสื้อ ดีดดีดปึ้ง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 
ปึ้งบึ้น
ปึ้ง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 ม่วนขึ้นอยู่เบิดมื้อเบิดเว้น อยากนอนบ่จักคำยังบ่นอยู่แปลว่าอยากนอนแล้วไป หนาวอะดิ
ที่ว่าเบิ่งกระตูกพอนี่
ในเฮือนข่อยยังหนาวอยู่เด้อพี่น้องนอนกลางคืน เกอเอ้ยเบอร์เกอร์ เบอร์เกอร์หูดำ เอาอีดีดีระวังเด้อแพ้วแพ้วอีดีดีแล่นมาแล้ว ระวังเด็กน้อยเบอร์เกอร์ฮะ ดีดีเกอร์เกอร์แล่นใส่เด็กน้อยนะฮะ อีดีดีนี่ป้าโตมันสุดยอดแต่เรื่อง กับลูกมันไม่ห่วงค่ะ เอาไปเบิดเลยพี่น้องเหลือแต่ช่องโตไว้เลี้ยงเองสามโตก็จะเอาไปเบิดเลยเนาะ อย่าพาออกไปทางไรเอากลับเข้ามา
อยู่แต่ในเฮือนแล้วก็เบื่อเนาะลูก
มิวกี้
รถก็มีเนี่ยสับสิไปเลยเนาะลูก
มิวกี้เอ้ยมิวกี้ ไปใช่นี่
การน้ำค้อนเมื่อกี้
กี่พุ่นที่อู้ใช่ค่ะ รถมาแล้วเร็วเร็วเร็วบ่เคยพามาหลอนจักเสือเลยพี่น้อง นานรถหลังเฮียนมาแล้ว น้องแพรวเพิ่นพากันย่างมาก่อนไกลบ่ไกลก็พากันย่างมาก่อนเพราะว่าโรงเรียนบ่ได้เข้าเพิ่นก็เลยขี้คร้านรอรถเนาะ ย่างมาก่อน เอาสิเข็นลงคอยแล้วเอา โอ้โหบักเกอร์ ก็จะเอาบักเกอร์ ผูกควายมาแล้ว ค่ำแรงหัวควายเข้าบ้าน จะเอจักมันยังเห็ดหน้าไหวเบิดนะบ่ลูก ม่วนเลยเนาะนั่งบ่ว่าบ่วาง
ไอ้บ่มาบิ๊กเลย อีกรอบอีกอีกรอบ
อย่าเฮ็ดสิอย่าเฮ็ดเพาะสิ
บึ้นบึ้นบึ้น
อย่าสิ
บึ้น
อย่าเฮ็ด
มันเป็นเป็ดน้อย
เบิ่งเป็ดน้อย มื้อบุญนี่ พามิวกี้นี่นั่งรถ ลงวัด จักมันยังเฮ็ดหน้าเป็นตุ่มเป็นตุ่มขึ้น พามิวกี้นั่งรถลงวัดนี่อย่าลูกอย่าคว้าสิโทรศัพท์เราได้ ตุ้ยบล็อกก็จังเรือซับนี่แหละเพียง สั่งมือเพิ่นบ่ได้มาเฮ็ดเนาะเพิ่นอยู่บ้านเฮานี่แหละคุ้มใต้นะ ปกติเพิ่นก็เฮ็ดคู่กันแบ่งกันเฮ็ดนั่นแหละ แต่ว่า รอบนี้เพิ่นว่าขอไปเฮ็ดนั่นห้องน้ำก็เจ้าให้มันแล้วก่อนประมาณ 4-5 มื้อจังสิกลับมาเฮ็ดอยู่นี่ มันจังบ่ได้ฮุบกันไปฮุบกันมาเพิ่นน่ะเนาะ จ๊ะเอ จ๊ะเอ
แห้งไปหลายเติบนะพี่น้องบ่ได้อุ้มเนาะ
อ่ะลองไปอุ้มก็ได้ดิลองไปอุ้มก็ บ่ฮอด10 นาทีซ้ำปวดเบิดเลย เอานั่ง
ติดรถเข็นแหละมีแต่อยากให้สุกไปอย่างเดียวบัดนี้ เอามามื้อแรกเอามาขึ้นมื้อแรกให้เนาะ
บัดนี้ม่วนนะบัด
ม่วนซ้ำเขาบ่ให้
มันบ่ให้ม่วนขับรถจอดและดินนะเดี๋ยวนี้ รถจอดและดินฉุกไปแล้วก็ม่วน ควายผู้ปะเข็นไปเบิ่งควายผู้ปะ เบิ่งควายผู้ปะพาไปขี่ไปเบิ่งควายปะ ต้องไม่ลูกนี่ก็หยอกกันอยู่เอาสีแดงคือกันซะ เอา ห่านควายย่างกายเบิดล่ะ มิวกี้บ่เคยเห็นควายจักเทื่อแล้วเคยเห็นแต่งัว ตอนอยู่นา จักควายไผเนาะ งัวควายค่ำแล้วมันหลั่งเข้ามาเองมันนะจักความนี่ ค่ำแล้วเข้ามาบ้านเอง เจ้าก็มาหาไร่อยู่กลางบ้าน โอ้ยหนาว พอแหละ ควายมันตื่น ควายมันตื่นมันย่านรถเข็นมิวกี้เด้ดิ โอ้ เป็นตาแพงเนาะตุปุอยู่ เป่าเบอร์เกอร์ ปิ้งปิ้งปิ้งกระดงกระดิ่งควาย กระหลงควาย ควายหาโต
ควายไผเนี่ย
เจ้าเงื้อปลาคำแล้วปะ เมื่อไปหากินข้าวปะ ป้าจะเป็นผลหนึ่งอะนอนแต่เช้าถือเดียวหนึ่งเท่าปานนี้ค่ำ
ขึ้นรถเข็นบ่นอนก็ได้เนาะมิวกี้
ค่ำแล้วตะเว้นจนสิตกแล้วยังบ่ได้นอนอีกคำบ่นอนก็ท่านอนมื้อแลงบาทเดียวจังค่ะเด้อ
เมื่อไป
ข้อยย้านแต่บ่ฮอดมื้อแลงบาทเดียวย้านแต่จักหน่อยเมื่อปะดีนี่นะ
ไปขึ้นรถแล้วบ่เมื่อก็ได้บ่นอนก็ได้
พอกระเทิน นั่งรถนี่ลงวัดมื้อบุญนี่ ลงไปจับเอาของขวัญอยู่วัดพู้นเด้อมิวกี้ จับเอาพัดลม จักรยาน คะแนนสิโชคดีเนาะ โชคดีเลยเนาะนาง เออ พอแกงอยู่ส่ำนี้ คิดจะกินผักขี้เหล็ก เหรอ อ่ะ ผักขี้เหล็กอยู่ห้วยยางทางไปมื้อนาเนาะ จอนเห็นเลยเก็บมา ปกติกะมันป่งเลยๆ ดอกหั่น แต่ว่าเขาเจ้าเก็บไปเลยๆ ซื้อหนังเค็ม หนังควายเค็มมาใส่ จี่แล้วก็ทุบใส่ หมากกระสังพี่น้อง ไหลลงค่อยนะฮะ เอามากินทางในมัน ทางในเป็นเม็ดๆ กะนวล เปรี้ยวๆ ยันอยากนอนเหรอ ป้า ป้า เอาขึ้นปะ ขึ้นไปหาหูดผักขี้เหล็ก ต้ม ต้มสักสองน้ำให้มันจืดๆ จมนิ่นน้ำ แล้วก็เอาน้ำใส่ใหม่ต้ม บกสองน้ำมันจืด แล้วก็ปั้นปั้น มันจั่งบ่ขมเนาะ สั่งเอามากินส้มพี่น้อง มันคือสิอดบ่ได้ฮอดค่ำๆ กว่านี้ดอก นี่ประมาณ 4-5 โมงแลง 5 โมงแล้วเนาะ บ่แม่นดอก 4 โมง 5 โมงแล้ว ประมาณ 5 โมงนี่แหละ หัดมันค่ำไวยามหนาวแบบนี้ ก็โอเคเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้ส่ำนี้เนาะ จั่งใดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ และกดสั่นกระดิ่งให้แหน่เด้อพี่น้อง ที่สำคัญก็อย่าข้ามโฆษณาเด้อ เพื่อเป็นการสนับสนุนให้สาวพรมีรายได้เล็กๆ น้อยๆ มาสู่ครอบครัวเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปแล้วเด้อ สบายดี สวัสดีเด้อพี่น้อง สบายดีป้าลุง
สบายดีป้าลุงไว้ สบายดีป้าลุง สบายดีป้าลุง
สงสัยอยากนอนเหรอปะ ปะปะ มิวกี้ไปเลยเด้อ บ๊ายบาย